สวัสดีครับ ผมนายช่างเฉา วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมความสำเร็จของการบริหารจัดการน้ำเขื่อนกิ่วลม เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคและบริโภค ในพื้นที่ลุ่มแม่น้ำวังตอนล่าง จังหวัดลำปางและจังหวัดตากครับ ปัญหาขาดแคลนน้ำสำหรับการอุปโภคและบริโภคถือเป็นปัญหาสำคัญของประชาชนในพื้นที่
โฮ้ ปี๋นี้หยังมาแล้งแต๊แล้งว่า ฟ้าฝนตึงบ่เป๋นใจ๋
นายช่างเฉามาแล้ว ภารกิจนี้ไม่ได้มีแค่ผม กรมชลประทานร่วมกับจังหวัดลำปาง สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราจะร่วมมือกันแก้ไขปัญหา สานพลังบริหารจัดการน้ำ เพื่อช่วยเหลือท่านให้รอดพ้นจากภัยแล้งเอง เรามีแผนจะระบายน้ำออกจากเขื่อนกิ่วลมจำนวน 15 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยมีการประชุมวางแผนลงพื้นที่เตรียมความพร้อมรองรับการระบายน้ำด้วย 1. ขนย้ายวัสดุอุปกรณ์ เครื่องจักร เครื่องมือ สัตว์เลี้ยง ออกจากลำน้ำวังเพื่อป้องกันความเสียหาย 2. ปิดประตูน้ำทุกแห่งที่อยู่ระหว่างเส้นทางน้ำ 3. งดสูบน้ำระหว่างเส้นทางน้ำตลอดสายที่น้ำไหลผ่านจนกว่าจะมีประกาศให้สูบน้ำได้ ได้เวลาปล่อยน้ำแล้วครับ การระบายน้ำในครั้งนี้ เรามุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ลุ่มน้ำวังตอนล่าง จังหวัดลำปางและจังหวัดตาก มวลน้ำได้เดินทางถึงจุดหมายปลายทางในวันที่ 13 เมษายน 2564 ใช้เวลาทั้งสิ้น 6 วัน 13 ชั่วโมง 15 นาที
เย้ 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 น้ำมาแล้ว เฮาจะมีน้ำกิ๋นน้ำใจ๊แล้ว ขอขอบคุณชลประทานและหน่วยงานตี้เกี่ยวข้อง ตี้บ่นิ่งนอนใจ๋ เร่งแก้ไขปัญหา หื้อหมู่เฮาจาวจังหวัดลำปางและจังหวัดตากเจ้า
ในการนี้ผมในนามตัวแทนของทุกหน่วยงานขอชื่นชมและขอบคุณประชาชนในพื้นที่ที่ได้ให้ความร่วมมือกับพวกเราเป็นอย่างดี สำนักงานชลประทานที่ 2 มุ่งมั่นบริหารจัดการน้ำเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตามนโยบายของนายประพิศ จันทร์มา อธิบดีกรมชลประทาน ที่มุ่งมั่นบริหารจัดการน้ำอย่างประณีตภายใต้ความทั่วถึง เท่าเทียม และเป็นธรรม เพื่อมุ่งไปสู่องค์กรอัจฉริยะ มีความมั่นคงด้านน้ำ และเพิ่มคุณค่าการบริการ โดยคำนึงถึงความพึงพอใจของประชาชนเป็นประโยชน์สูงสุด นี่เป็นอีกหนึ่งภารกิจของสำนักงานชลประทานที่ 2 ที่เราภาคภูมิใจ จากการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ มุ่งมั่น ทุ่มเทเสียสละ ทำหน้าที่ที่ตนเองรับผิดชอบ และงานส่วนรวมของหน่วยงานอย่างเต็มกำลัง ทำให้สามารถแก้ไขปัญหา และสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนได้อย่างแท้จริง